เอาทีละ step ให้พี่ใหม่อีกรอบดิ
นี่รถอ่ะรถบริการ
ดับ เอาเลย ไฟหรี่ ไฟต่ำ ไฟสูงกระดูกขึ้นแล้ว ไฟเลี้ยว นะคะ เลี้ยว ร้อยแล้ว
ในซองมีซองนอก
สำหรับ MINI R56 57 58 นะคะ สนใจสอบถามได้ที่ TRC ตลาดสามย่านนะคะ
เรารู้ได้ไงว่าในกล่อง ดูแล้ว ลองถาม
ไปแล้ว